สำหรับอาริมาเนี่ยถ้าเราบอกว่าความรวยคืออะไรเนี่ยคำถามที่สำคัญที่เราจะถามที่สุดเลยก็คือ ซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินที่เราเคยคุยคุยกันแล้วเนาะว่าถามว่าวันนี้เราหยุดทำงานได้ไหม อันนี้เป็นคำถามปลายเปิดมันต้องไม่มี question mark เนาะความรวยสำหรับอาริมาเราบอกว่าวันนี้เราหยุดทำงานได้ไหมเรายังมีข้าวกินอยู่ในมื้อเย็นของวันนี้อยู่ไหมแล้วถ้าเราบอกว่าโอเค มีวันนี้เราหยุดทำงานได้ แล้วเรายังมีข้าวกินอยู่ แล้วพรุ่งนี้ล่ะพรุ่งนี้ก็ยังได้อยู่ใช่ไหมโอเค เรายังมีเงินอยู่อาริมาถามต่อแล้ว next week ล่ะก็ได้อยู่ใช่ไหม next month ล่ะเดือนหน้าเรายังได้อยู่ไหมบางคนบอกได้ดิเดือนหนึ่งโอเค มันก็สบายสบายๆป่ะแล้วเขาบอกว่าโอเค next six month ล่ะอีก หก เดือน ถ้าสมมติเราหยุดทำงานวันนี้เลยนะถามว่าพรุ่งนี้เรายังมีกินอยู่ไหมแต่ละคนตอบมีไม่มีอ่าสัปดาห์หน้ามีอยู่ไหมเดือนหน้าเรามีอยู่ไหมอีก หก เดือนเรายังมีอยู่ไหมแล้วปีหน้า next year เราหยุดทำงานแล้วไม่มีรายได้ อาจจะไม่มีรายได้เข้ามาเป็นเหมือนที่เราเคยทำแล้วเรายังมีข้าวกินอยู่ในปีหน้า เรายังจ่ายค่าไฟได้ไหมจ่ายค่าน้ำจ่ายอะไรบ้างจ่ายค่าเน็ตที่เรานั่งคุยกันใน Discord ถ้าเรา